ผมเคี้ยง RTC รุ่น สิบสี่ นะครับผม ตอนนี้ปัจจุบันเรียนจบ RTC มา สี่ ปีนะครับ ก็อดีตเนี่ยครับเป็นพนักงานบริษัทนะครับผมก็ เงินเดือน หก หลักนะครับผม คือณช่วงชีวิตตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่ารู้สึกว่ามีชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีโอกาสมี เพื่อนๆรุ่น RTC รุ่นก่อนๆเนี่ยมาชวนเรียน แต่เราเนี่ยด้วยความที่เราไม่ได้สนใจทางด้านนี้มาก่อน เราก็เลย ค่อนข้างน้ำเต็มแก้วนิดนึงนะครับผมก็เลยปฏิเสธนะครับการเรียนนะครับ หลังจากนั้นผ่านไปสองปีนะครับ ก็เริ่มเจอวิกฤต เพราะเราทำงานเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยบางทีด้วยนโยบายของบริษัทที่มันเปลี่ยน ก็ก็ทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถ control อะไรได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิกฤตในชีวิต และบังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยมีคอร์ส Preview RTC พอดีนะครับ ก็ตัดสินใจเข้ามานั่งฟังใหม่อีกรอบนึงนะครับ พอฟังแล้วเนี่ยรอบนี้คือ เขาเรียกว่าได้ได้อะไรเยอะมากนะครับ ก็เลยตัดสินใจไปเรียน ปัจจุบันเนี่ยผลลัพธ์ที่ผมได้ก็คือเอาจริงๆมันเหมือนความฝันนะครับผม คือผมสามารถเปิดบริษัทอสังหาริมพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็มีโครงการของตัวเอง สามารถสร้างพูลวิลล่าขาย สร้างทาวน์เฮาส์ขาย นะครับ และล่าสุดนะครับ เมื่อปี สองห้าหกห้า เนี่ย ทางบริษัทเนี่ยก็สามารถผลิตบ้านและพูลวิลล่าออกมาขายเนี่ย ปิดการขายได้ทั้งหมด ห้าสิบ หลังนะครับ มูลค่าเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ คือเมื่อก่อนมีความฝันอยู่เยอะแยะเลย แล้วเรารู้สึกว่าเราจับต้องไม่ได้เลย แต่แต่พอวันนี้ รู้สึกว่า รู้สึกเหมือน fulfill มากแล้วรู้สึกความฝันมันเติมเต็มได้แล้วจริงๆ